พี่ขี้เกียจวิ่งแล้วเราหาจับสัตว์ไปดีกว่าครับ เฮ้ยข้างหน้า เฮ้ยข้างหน้าพี่มีม้า เฮ้ยเหมาะเลยน้องๆไม่ต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวพี่จับม้าตัวนี้ไปดีกว่าครับ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยเนาะ โอเคเดี๋ยว ขึ้นขี่กันเลย ฮึบไปเลย เฮ้ยอุ้ย อะไรอะ โอเค ตื่นแล้ว โอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย บ้าเอ้ยแค่ขึ้นไปขี่เตะพี่หลับเลย เดี๋ยว แค่นี้ต้องมีชำระโอ้โห คือมันต้องเทมอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยให้ตายเหอะนั่นเจอแล้ว เฮ้ย ไอหมาบ้าไอหมาบ้า โอ้โห ขี่นิดเดียวมันเตะพี่หลับเลยอยู่ไหนอยู่นี่มึง อย่าอยู่เลย โอ้โหเลเวลโอ้โห435เลเวลสูงด้วยเตะแรงด้วย อย่าอยู่เลย นี่ อี แรงแค้นอีไปดีกว่าไอ้บ้าเอ้ย เตะสลบเลย อย่าหาทำนะครับน้องๆโหยอยากขี่สัตว์ขี้เกียจวิ่งเตะพี่สลบเลย โอเค แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย